แก้วจักรพรรดิทัดมารุตครุฑผ้า มหาหงส์ทรงหนุมาน สลานรม พรหมาส ราชสีห์ นาภีประลามาศ อากาศประกาย พระพายผัน จันทร์รู้หรือไม่ว่านี่คือชื่อของรถยนต์เมื่อแรกมีในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานชื่อรถยนต์ที่นำเข้ามาในประเทศไทยไว้ทุกคันเป็นจำนวนเกือบ100คันตามเอกสารจดหมายเหตุที่ปรากฏซึ่งแน่นอนว่าแต่ละชื่อนั้นมีภาษาที่สละสลวยและมีคำเชื่อมสัมผัสที่คล้องจองต่อเนื่องกัน ประเทศไทยเรามีรถยนต์คันแรกเมื่อพ.ศ. 2440 เป็นของจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือเจิมแสงชูโตเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการซึ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศและในปีพ.ศ. 2444 กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงสั่งสร้างรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes Daimler สีแดงขนาดใหญ่ของบริษัทเยอรมันในประเทศฝรั่งเศสเมื่อครั้งเสด็จไปรักษาพระองค์ที่กรุงปารีส และต่อมาในปีพ.ศ. 2447 ทรงนำเข้ารถยนต์ที่สั่งสร้างไว้จากกรุงปารีสสู่กรุงเทพมหานครเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงโปรดรถยนต์คันนี้มากและได้พระราชทานนามว่าแก้วจักรพรรดิซึ่งเป็นรถยนต์พระที่นั่งคันแรกของประเทศไทย เริ่มแรกเมื่อปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีรถยนต์ในกรุงเทพไม่ถึง100คันต่อมาพ่อค้าประชาชนทั้งไทยจีนฝรั่งต่างก็พากันสั่งรถยนต์เข้ามาใช้กันทำให้มีรถยนต์เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติรถยนต์รศ. 128 ขึ้นใช้ในกรุงเทพโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน รศ. 129 เป็นต้นมาถือเป็นพระราชบัญญัติรถยนต์ฉบับแรกของประเทศไทย และในพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ระบุไว้ว่าให้รถยนต์ทุกคันที่ใช้อยู่ในถนนหลวงในมณฑลกรุงเทพต้องมาจดทะเบียนที่เจ้าพนักงานกระทรวงนครบาลยกเว้นรถหลวงสำหรับพระราชฐาน เมื่อความนิยมใช้รถยนต์เริ่มแพร่หลายไปทั่วพระนคร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้จัดงานเฉลิมฉลอง เป็นวันชุมนุมรถยนต์ครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ในวันที่ 7 ตุลาคม รศ. 124 หรือพ.ศ. 2448 ในวันงานบริเวณพระบรมมหาราชวังมีรถยนต์ไปร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปฏิสันถานกับเจ้าของรถทุกพระองค์และทุกคน เมื่อถึงเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นก็เคลื่อนขบวนรถไปตามถนนสามเสนแล้วเลี้ยวเข้าสู่พระราชวังดุสิต ตลอดสองข้างทางมีผู้คนมายืนเรียงรายรอชมขบวนรถด้วยความตื่นตาตื่นใจ ต่อมาในรัชมงคลสมัยพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รศ. 127 หรือพ.ศ. 2451 มีการจัดขบวนแห่รถยนต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเรียกว่ากระบวนรถมอเตอร์คาร์ การจัดกระบวนรถมอเตอร์คาร์ครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน และชาวต่างชาติที่มีรถยนต์ให้นำมาเข้ากระบวน โดยมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพทรงเป็นสภานายก รถยนต์ทุกคันที่อยู่ในกระบวนจะได้รับหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการ และจะมีการประดับตกแต่งรถทุกคันด้วยดอกไม้ ใบไม้ และรูปสัตว์ต่างๆ อย่างสวยงาม ในกระบวนรถมอเตอร์คาร์นี้ รถพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชื่อทัตมารุต มีการตกแต่งเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบถวายใช้เป็นตราสัญลักษณ์สำหรับงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกโดยเฉพาะ เมื่อถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2451 ซึ่งเป็นวันที่มีการจัดแห่กระบวนรถมอเตอร์คาร์และเป็นวันเปิดสะพานเฉลิม 55 เวลาประมาณ 4 โมงเย็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประทับรถยนต์พระที่นั่งทัดมารุตออกทางหน้าพระลาน โดยมีรถยนต์ในกระบวนรถมอเตอร์คาร์ตามเสด็จพระราชดำเนินเดินขบวนไปตามถนนต่างๆแล้วหยุดบนสะพาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีเปิดสะพานเฉลิม 55 ข้ามคลองแสนแสบ จากนั้นเสด็จประทับรถพระที่นั่งข้ามสะพานไปตามถนนราชดำริเป็นปฐมฤกษ์ผ่านถนนหัวลำโพงเสด็จไปตามถนนราชดำเนินจนถึงพระลาน รถพระที่นั่งเลี้ยวถนนใบพรเข้าประตูกวาง หยุดที่พลับพลาโรงละครในสวนแง่เต๋งเป็นอันเสร็จสิ้น กระบวนรถมอเตอร์คาร์แห่ถวายชัยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก รศ. 127 หรือพ.ศ. 2451 ถือเป็นภาพที่ชวนตื่นตาตื่นใจสำหรับประชาชนชาวพระนครเป็นอย่างมาก ที่หาดูได้ยากในสมัยนั้น